เราจะให้ทุกคนได้รู้จักกับอีกขั้นหนึ่งของการพัฒนาของเรา เพื่อที่จะยกระดับการใช้งานปั๊มน้ำเราให้ดีกว่าเดิม นั่นคือ Solar Inverter แบบ Hybrid ISP Series ภายใต้แบรนด์ Super Pump จากบริษัท Mitsubishi Electric Automation ประเทศไทยจำกัด Hybrid Inverter ทุกท่านคงจะรู้จักกันอยู่แล้ว ดังนั้นจะขอสรุป Hybrid Inverter ของเราแบบง่ายๆ ดังนี้ Hybrid Inverter ของเราจะใช้การผสมไฟทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งไฟจากแผงโซลาร์เซลล์และไฟบ้าน โดยจะใช้ไฟจากแหล่งพลังงานจากไฟ DC หรือไฟจากแผงโซลาร์ให้มากที่สุดก่อน โดยจะดึงไฟ AC หรือไฟบ้านมาเสริมเพื่อเพิ่มกำลังให้เพียงพอกับกำลังที่ปั๊มน้ำต้องการ ทำให้ปั๊มน้ำสามารถทำงานได้ทุกช่วงเวลาตลอดทั้งวัน แม้ในวันที่แดดไม่แรง หรือไม่มีแสงเลย โดยรุ่นที่เรานำมาแนะนำเป็นรุ่นแรกคือรุ่น ISP A17C2T รุ่นนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริดที่ output จะต่อกับปั๊มน้ำชนิด 3 เฟส 220 โวลต์ต่อแบบเดลต้า เหมาะกับปั๊มน้ำขนาด 3 แรง และรองรับการต่อไฟภาค input จากแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 500 ถึง 600 วัตต์ ต่ออนุกรมจำนวน 8 แผง หรือที่แรงดัน VOC ไม่เกิน 440 โวลต์ จุดเด่นของ Solar Inverter ISP Series ตัวนี้ที่ผมอยากนำเสนอ คือจุดที่ 1 มีโหมดการทำงานถึง 3 โหมด โหมดที่ 1 โหมดไฮบริด คือโหมดที่รักษาประสิทธิภาพของปั๊มน้ำให้ทำงานอย่างเต็มที่ เหมาะกับเกษตรกรที่ต่อใช้ไฟทั้ง AC และ DC โดยที่ยังสามารถประหยัดค่าไฟได้ดี เน้นว่าประสิทธิภาพของปั๊มน้ำจะทำงานอย่างเต็มที่ ตราบใดที่มีไฟ AC และเมื่อตัดไฟ AC อินเวอร์เตอร์จะปรับความเร็วรอบตามแสงแดด ทำให้ไม่ต้องคอยปรับโหมดไปมา ในกรณีที่ต้องการเพิ่มปริมาณการให้น้ำทันที และยังง่ายต่อการประเมินปริมาณการให้น้ำ โหมดที่ 2 โหมด Fixed Speed คือโหมดที่ทำให้การปรับความเร็วรอบตามความต้องการเป็นเรื่องง่าย ซึ่งเหมาะกับเกษตรกรที่ใช้ไฟ AC หรือไฟบ้านเป็นหลัก และช่วยเพิ่มความสะดวกในการทดลองปรับความแรงของน้ำในช่วงติดตั้ง โหมดที่ 3 โหมด MPPT คือโหมดที่จะสามารถปรับความเร็วรอบตามแสงแดด เหมาะกับเกษตรกรที่ใช้ไฟ DC หรือไฟจากแผงโซล่าร์เพื่อประหยัดค่าไฟ จุดเด่นที่ 2 การควบคุมความเร็วรอบของปั๊มน้ำให้เพิ่มขึ้นและลดลงอย่างช้าๆ ไม่ให้เกิดเหตุกระแสกระชาก และป้องกันระบบท่อเสียหาย โดยฟังก์ชันนี้เราสามารถตั้งค่าได้เองตามการออกแบบระบบ และการเลือกใช้ท่อส่งน้ำ จุดเด่นที่ 3 มีฟังก์ชันการตรวจสอบป้องกันปั๊มเสียหายจากสภาวะไม่มีน้ำ แม้ว่าปั๊มจะทำงานที่รอบต่ำ จุดเด่นที่ 4 มีระบบตรวจสอบและป้องกันความเสียหายแบบจัดเต็ม เช่น ตรวจสอบกระแสมอเตอร์เกิน อุณหภูมิสูงเกิน โดยมีเซ็นเซอร์ถึง 3 จุด ป้องกันความเสียหายจากการต่อไฟด้านเข้าผิด ทั้งจากการสลับสายด้านเข้า AC กับ DC และการสลับขั้วบวกกับขั้วลบ มีอุปกรณ์ช่วยป้องกันความเสียหายจากฟ้าผ่าภายในตัวอินเวอร์เตอร์ ที่สามารถป้องกันความเสียหายได้ในระดับเดียวกับมิเตอร์ไฟจากการไฟฟ้า และมีระบบตัดการทำงานเมื่อพบความเสียหายจากภายในตัว Power Module จุดเด่นที่ 5 การออกแบบและการเลือกใช้ชิ้นส่วนอย่างที่ดีมีคุณภาพ โดยคำนึงถึงการใช้งานต่อเนื่อง และอายุการใช้งานที่ยาวนานเป็นหลัก โดยการใช้ระบบระบายความร้อนที่ดี ซึ่งประกอบด้วย heat sink ขนาดใหญ่ และมีพัดลมช่วยระบายความร้อน เลือกใช้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และทดสอบ ตามมาตรฐานมิตซูบิชิ รวมถึงเลือก terminal และจุดเชื่อมต่อ ให้รองรับการทำงานในสภาวะที่กระแสสูงได้จริง จุดเด่นที่ 6 สำหรับลูกค้าที่ต้องการนำโซลาร์อินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่ ISP Series ไปต่อกับตู้ control เราก็มี Connection Diagram ตัวอย่าง และคู่มือการตั้งค่าอย่างง่ายให้ หรือถ้าสนใจแบบที่ประกอบและตั้งค่าพร้อมใช้งาน เราก็มีจำหน่าย และพร้อมอบรมการใช้งานให้ นอกจากนี้เรายังมีออปชันที่กำลังพัฒนาสำหรับลูกค้าที่ต้องการทำ Smart Farming หรือใช้งานระบบ IoT ตัวอย่างฟังก์ชันการทำงานระบบ IoT ของเรา เช่น เปิดและปิดปั๊มน้ำด้วยมือถือ ตั้งเวลาเปิดและปิดปั๊มน้ำด้วยมือถือ แจ้งเตือนสถานะผิดปกติ ที่เกิดขึ้นกับปั๊มน้ำและอินเวอร์เตอร์ แม้ไม่ต้องเปิดแอปพลิเคชัน ตรวจดูรอบที่ปั๊มน้ำทำงาน ค่าแรงดัน กระแสปั๊ม รวมถึงค่าอุณหภูมิทั้งตัวเลขปัจจุบัน และเป็นกราฟแสดงการทำงานย้อนหลัง และสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เซ็นเซอร์ภายนอก และแจ้งเตือนผู้ใช้ หรือสั่งงานอินเวอร์เตอร์ได้โดยตรงเป็นต้น ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ และหากท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยใด ๆ เรายินดีที่จะตอบทุกคำถามเพื่อให้ท่านมั่นใจในสินค้าของเรา
สวัสดีนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะมา test อินเวอร์เตอร์ของมิตซูให้ดูนะครับ นี่นะครับ ดูนะอันนี้เป็นบ้านสวนนะครับ ผมชื่อต้นสมภพนะเป็น ช่างที่เกี่ยวทำงานเกี่ยวกับระบบน้ำแล้วเป็นอินฟลูเอนสวนทุเรียนนะครับ มีช่อง YouTube ช่องดำช่องแดงทุกช่องทางก็จะเป็นชื่อต้นสมภพใครสนใจไปติดตามได้นะครับ ตัวนี้ ใช้ไฟเบเกอร์นี่คือเบเกอร์ไฟฟ้าเบเกอร์อันนี้คือ AC อันนี้ DC เนาะถ้าว่าตอนนี้ใช้ AC อยู่นะครับ ซึ่ง run อยู่ 50 เฮิร์ตซ์ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ วิธีการ test อินเวอร์เตอร์นะตอนนี้ใช้ไฟฟ้าล้วนนะครับ เพราะว่าเราเปิดช่วงเช้านะครับ8โมง15 นาทีนะครับเดี๋ยวดูนะ สักครู่นะครับ นี่เห็นไหม นะครับ ในกรณีที่เราใช้แดดเราก็ใช้แดดนะครับ เพราะว่าตรงนี้มีสวิตช์หลังเตาอยู่นะครับ ก็สลับ2 step ได้ ถ้าแดดก็เต็ม 50 เฮิร์ตซ์เหมือนกัน แผงอยู่ข้างบนนู่นนะครับ เป็นแผง 550 วัตต์ 8 แผงนะครับ อยู่บนหลังคานะครับ ตัวนี้เป็น high volt นะครับ ในกรณีที่เราจะใช้ปั๊มเราก็สับสวิตช์หลังเตา หรือเราจะใช้กับไฟบ้านได้เป็น2 step แต่ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ใช้ได้ทั้งไฟบ้านและไฟแดด 100% นะครับอ่ะก่อนอื่นเพื่อนดูปั๊มก่อน ปั๊มที่ใช้ตัวนี้ผมทำให้ลูกค้านะครับ เป็นปั๊มมิตซู WCL 3 แรง 3 นิ้ว 3 เฟสนะครับ ดูกันนะครับ นี่นะครับตัวนี้ปั๊มตัวนี้ ดูด3นิ้วส่ง3นิ้วนะครับ nameplate ปั๊มก็มันเลือนไปแล้วปั๊มมันเก่านะครับอย่างที่ผมบอก สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ยิงน้ำขึ้นไปอย่างนี้เพื่อนๆท่อ3นิ้วยิงน้ำในพื้นที่เนี่ยประมาณ50ไร่นะครับตรงกลางยิงไปตรงกลางแปลงนู่นนะครับเดี๋ยวผมขับรถไปดู พาขับรถไปดูนะครับ ในการทำระบบน้ำนะครับสิ่งที่เราต้องดูนั่นคือต้นกำลังปั๊มนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งคือ เปิดแล้วใช้งานได้ประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้และปั๊ม3แรงผมเปิดน้ำเลี้ยงทุเรียนครั้งละ100ถึง160ต้นในการเปิดทีเดียวจบได้เลยนะครับและทุเรียนเจริญเติบโตดีมาก ในแปลงนี้ มีพื้นที่อยู่3ส่วนเนาะนะครับ50ไร่เนี่ย ทุเรียนแปลงหนึ่งประมาณ100ต้นอะ ตรงนี้ผมจะให้ดูตรงนี้นะครับผมเตรียมขาตั้งกล้องไว้แล้ว เดี๋ยวดูความแรงดูอะไรกันตรงนี้เลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะเนี่ยอันนี้คือทุเรียน100ต้นนะครับ1 2 3 4ขนาดไปแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกัน นี่คือทุเรียนอายุปลูก1ปี1เดือนนะครับเวลาเราดูเรื่องพวกนี้เราอย่าดูแต่ว่าน้ำแรงไม่แรงนะครับให้ดูการเติบโตด้วยนะครับสักครู่ผมปรับกล้องแป๊บ ปรับกล้องเรียบร้อยนะครับดูบรรยากาศนิดนึงดูเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับเพื่อนดูนะครับ ทุเรียนอายุ1ปี1เดือนนะครับ เราต้องดูการเติบโตด้วยนะครับ ดูการเติบโตทุเรียนนะเพื่อนนะ แจ่มไหมสุดแจ่มนะ ผมปลูกจากกิ่ง550 บาทนะครับดูความแรงของน้ำ เห็นปะ พุ่งขึ้นไปนู่นเห็นเนาะทีนี้เดี๋ยวเราดูแบบถอดหัว เพื่อนเห็นปะ นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับประสิทธิภาพของปั๊ม ประสิทธิภาพของอินเวอร์เตอร์นะครับผมคิดว่าอินเวอร์เตอร์ของมิตซูตัวนี้นะครับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของปั๊มนะครับ50 เฮิร์ตซ์แถมแรงมีความรู้สึกว่าแรงกว่าอินเวอร์เตอร์ตัวอื่นเพราะผมใช้อยู่หลายตัวนะครับอ่ะ ดูความแรงของเขานะทีนี้แบบนี้ทั้ง100ต้นเพื่อนดูเนาะ1ทั้งแปลงนะครับ เรื่องเติบโตดีแบบนี้เลยนะครับ นอกจากอินเวอร์เตอร์และปั๊มที่มีประสิทธิภาพแล้วการออกแบบระบบน้ำเพื่อนๆต้องทำได้อย่างดีด้วยนะครับมันถึงจะได้ผลแบบนี้ เปิดที่ได้จบนะครับ ผ่านมือถือด้วยนะครับ อ่ะ นี่คือประสิทธิภาพของอินเวอร์เตอร์หรือ และพูดได้ว่าเป็นประสิทธิภาพของระบบอะทำทั้งระบบให้ดีนะครับงานจะออกมาประสิทธิภาพสูงแบบนี้เนาะนะครับส่วนต้นใหญ่นั้นไม่ใช่นะครับต้นใหญ่นั้นแปลง2ปี อยู่ติดๆกันนะครับ มองรอบตัวเนาะบรรยากาศใครสนใจก็ไปที่ช่องแดงได้ในชื่อต้นสมภพอ่ะประมาณนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูอินเวอร์เตอร์ของซูเปอร์ปั๊มโดยตรงนะครับ นี่นะครับ มี ตัวทดสอบนะฮะ ตอนนี้นะครับเราต่อแผง อยู่ที่8แผงนะครับ363โวลต์เป็นแผง45โวลต์นะครับ550วัตต์ แล้วก็ใช้กับปั๊มน้ำขนาด3แรงนะครับ 3 แรงนะ WCL นะครับ 3 นิ้วนะครับ 2205 FT นะ ตัวนี้เป็น 3 เฟสนะครับ ใช้ 220 โวลต์ 10 แอมป์ นะ ขยายทางดูดนะครับ 6 นิ้ว แล้วก็ทางส่ง 3 นิ้วนะครับ ขยายเป็น 4 นิ้วนะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบ อันนี้เป็นโซล่าอย่างเดียวนะครับ AC ไม่มีการต่อนะ เป็น DC อย่างเดียวนะครับ ลองรันทดสอบดู นะครับ อันนี้เป็น DC อย่างเดียวนะ ตอนนี้อยู่ที่ 20 เฮิรตซ์นะครับ 23 เฮิรตซ์ 30 เฮิรตซ์ ดูน้ำที่ออกไปนะครับ นี้ก็รันเต็มที่อยู่ที่ประมาณ 48 เฮิรตซ์นะครับ ก็เกือบเต็มที่นะ ก็น้ำก็แรงนะครับ ตรงนี้สำหรับ อินเวอร์เตอร์สำหรับปั๊มซุปเปอร์ปั๊มโดยตรงเลยนะครับ